องชื่อ
นีโอ โอ้
ใครจะมา ใครจะมา ฮะ ใครจะมา บอกตูหน่อย ใครจะมา มีบอกตูหน่อย ใครจะมาเนี่ย ตูเริ่มได้กลิ่นแล้วว่ามันมีใครคนจะมาเนี่ย พี่เบฟก็บอกว่ามีพี่พิกกี้กับใครไม่รู้ ได้กลิ่นแปลกๆอ้า ใครมา อ้าหลุดหลุดหลุดออกไปหมดแล้ว อ้า น้องน้องน้องนีโอ น้องนีโอ
พี่ขอไป
อันนี้คือพี่พิกกี้ พี่พิกกี้
เล่นกันแล้ว
โอ้ สนุกสนุกมาก
โอ้โห
นี่น้องคนใหม่น้องชื่อ
มีน้องมา
น้องชื่อ
นีโอ โอ้ กลัวน้องกลัววันแรก
ขอขอดูหน่อยขอดูน้องหน่อยเนี่ยตื่นเต้นอยากจะเจอน้อง
โอ้น้องกลัวมาก เจออะไรก็ไม่รู้ วันแรกน้องเจออะไรก็ไม่รู้
โอ้เนาะ จะเป็นลมอยู่แล้วนะ
น้องเจออะไรก็ไม่รู้
จะเป็นลมขอเจอน้องหน่อย ขอเจอน้องหน่อย
โอ้โห โอ้โห
พี่ลาอยากจะเจอน้องนะเนี่ย
ถ้าอยากเจอน้องเหรอคะ
น้องไม่ไหวน้องจะเป็นลมแล้วลูก
ใจเย็นๆนะคะ น้องตกใจค่ะลูกใจเย็นๆนะคะ
ไอ้ตูขอดูน้องหน่อย ตูขอดูน้องหน่อย
ตูดูน้องเหรอคะเดี๋ยวนะคะใจเย็นๆนะคะน้องกลัวมากน้องกลัวมากค่ะ
อยากดูน้อง
มันเป็นแบบ
อ้าวพี่มิกกี้ พี่มิกกี้คิดถึงจังเลย
มันเป็น
คิดถึงจังเลย คิดถึงจังเล
มันเป็นแบบสุดพี่พิกกี้
ย คิดถึงจังเลย
แม่ช่วยแม่แม่ช่วยแม่ช่วยแม่ช่วย
สมาชิกหมา นี่คือสมาชิกพี่พิกกี้ค่ะ
พี่พิกกี้ค่ะ
พี่พิกกี้ อันนี้คือน้องนี่โอ
น้องนีโอค่ะคุณยาย
แล้วคนโตๆว่ายังไงล่ะคะ
นี่ไงคะอยากจะเล่นมากๆมารอเฝ้าอยู่นี่ค่ะ มารอเฝ้ามากๆค่ะคนเนี้ย
แต่แต่ละคนนี่มันนั่งมองกันเป็นแถวเลย
อยากเล่น มากๆค่ะ อืมโหเมื่อกี้น้องร้องแบบ
ตกใจเหรอ
โอ้โหตกใจมากคือกลัวมากกลัวมากเลยอ่ะ
นีโอน่ารักไหมคะ นีโอ เป็นน้องเล็ก น้องจิ๋วเลยเนี่ยด
ใครจะเข้าบ้าน
ู ตอนนี้กลัวมากเลยนะคะ กลัวพี่ๆ เพราะว่าพี่ๆตัวใหญ่เกินไป ขอนอนกันนะ
นี่ลูกแม่กลัว
ดีแล้วตอนนี้ไม่อยากลง
ลูกแม่เก่งมากไง
ไปนอนกับยายไหมล่ะ
นะ ลูกแม่เก่งมากไง ขอลงหน่อยนะ
กลัวพี่บิกกี้กลัวพี่บิกกี้กลัวพี่บิกกี้อันนี้คือฉลาม
ระวังดิ
ฉลามวาฬเดิ
ฉลาม
น
ฉลามเดินไม่ร่วง
อันนี้ก็กลัว อันนี้ก็กล
เก่งมาก
ั ว พี่โพหายไปเลย
นะลูกแม่เก่งจะตายโซนของเนี่ยลูกแม่เนี่ย
คนนี้ก็กลัวหนักเลย คนนี้กลัวหนักเลย
กลัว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 
แม่กอดหน่อยสิ
กลัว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 
แม่กอดหน่อย
ฮะ
กอดเขาหน่อยเดี๋ยวเขาตกใจ
เออ กอดกอดหน่อยอะลูกเหรออะกอดหน่อยอะลูกเหรอ
ดูดินะเห็นไหมจะจูบจะจูบ
นีโอขอลงได้ไหมคะนีโอกลัวจะเป็นลมอยู่แล้วพี่เคอร์อุ้มไม่ไม่ทะมัดทะแมงเลยไม่ไม่ไหวแล้วเนี่ย ขอลงเดี๋ยวนี้เลยไม่ไหวจะเคลียร์แล้วนี่มันมีไอ้สัตว์ประหลาดอย่างเงี้ยด้วยเนี่ยมัน โอ้ยดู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  เหยียบพี่วิกกี้ เรา นีโอ อันนี้โอ
พี่กินกับพี่เบสในห้องใช่ค่ะ
อ่าอยู่กับคุณทวดอยู่กับคุณทวดอ่ะ
ให้ไปอยู่ตัวขาวได้ไหม
ได้ไม่ได้อ่ะไม่น่าจะได้
ได้น่าจะได้
เขากลัวอยู่เขากลัวมาก
ก็เป็นหลานหนูเป็นเหลนแล้ว
ไม่เป็นเหลนเป็นเหลนเลยล่ะจ้า
โอ้จะกระโดดแล้วขาขาขาเออกระโดดเอง
อ่า
เอานี่ไงเดี๋ยวแม่เรียกมา แล้วเดี๋ยวก็ค่อยเอาตัวนั้นออกนะคะอ่าโอเค
ยายนั่งครับ
ยายนั่งหันหลัง หันหน้าได้เลย เออ
นั่งนี่กัน
เออยายเถอะไปเอออย่างนั้น อ่าโอเค
ยายมีอืม
อ่าแล้วก็ปล่อยเดินได้
พี่ อ่าบ๊ายบาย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  พิกกี้บ๊ายบายเจอกันนะจ๊ะเจอกันนะจ๊ะบ๊ายบายน้อง